สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยว คลิปนี้นะครับ จะพาไปทำที่กัน ไก่นะครับแตงโมลูกแตงโม นะครับ เตรียมของไว้แล้วนะครับ มีคนช่วยถ่ายนะครับวันนี้ โอ้สุดสิ่งเอานี่ไปด้วยนะ ค่อยมาเอา ไป เดี๋ยวพาไป ครับ
เดินตกหลุม
ไก่มาแล้ว เดี๋ยวเอาออกหน่อย มันต้องใส่อันนี้แล้ว แตงโมสามหลุมนะครับ นี่นะ เดี๋ยวต้อง ทำยังไงไม่รู้ ตอกรอบๆไม่เดี๋ยวไก่มันมาเขี่ยไง นะเกษตรแล้วช่วงนี้นะครับ ได้กินหรือไม่ มันจะบินเข้าได้ปะ พอแล้ว
กินไม่กินก็ตามใจนะ
ไม่พอนะนี่ ได้ ก็เอาไว้นั่นมาใส่ นี่กัน มีสามหลุมนะครับ ได้กินว่า ต้องเอา ใบมะพร้าวใส่เพิ่ม
อ๋อนี่นะ นี่นะที่จะเอาออก
อะไรนู้นต่อฝั่งนู้น ไก่เยอะนะไก่อะ มันมาไม่มาหรอกมั้ง แต่ไม่ค่อยเห็นมาแถวนี้นะ <laughs> แต่มันอยู่แต่นอกป่าไง เอา ไก่โง่ชัดๆเลย ก็เอาอะไรมาใส่ จะอยู่มัน ก็มีรูนะ <laughs> โอ้โห เอามะพร้าวก่อน
เธอนี่ไงใบกะเพรา
ถ่ายดูสิ กะเพรา
งอกตามธรรมชาติไง
ใช่เหรอใช่มันงอกก่อนอันนั้นนะ ตอนแรกยังไม่ทำ ตอนแรกยังไม่ทำไอ้เนี่ยไก่มันก็ไม่มาหรอกมั้งพอมันทำไอ้นี่ไก่มันก็น่าสงสัยอ่ะมันคงจะมาดูแล้ว
มีมันอะไรงอก เนี่ย มันเลื้อยอยู่
ไอ้นี่หรือเปล่า ไม่น่ารอดเลย มันก็เข้ามาได้นะ มั่วเลย คือตอนแรกมันไม่มาเข้าหรอกพอใส่นี่ไปมันจะมาเข้าเนี่ย
มีนอน
ใส่งี้พอมั้ง
มีนอนด้วยหรือเปล่า
เราไว้ข้างบนก็พอมั้งเนี่ย มันก็เขี่ยไม่ได้แล้วนะ ใช่ไหม มันงอกก่อนเราค่อยมาเอาออก ไปง่ายๆกว่านะ <laughs> จะเกิดเปล่าวะ
เปลี่ยนวิธี
ให้มันงอกก่อนไง ตอนแรกมันไม่สงสัยนะ ตอนนี้มันอาจจะมาหรือเปล่า โอเค ไป ดูอย่างอื่นกันหน่อย
นี่หลุมอะไรนี่อ๋อหลุมยายปลูกกล้วยค่ะ
ต้นกล้วยอะไรตรงนี้
ก็มีต้นอันนี้ด้วย เนี่ย
มะเขือ
กระพวง
ปอแปะ ตอนแรกต้นใหญ่มันอยู่ตรงนี้
เออนู่น
เนี่ยโดนตัดออก
นู่นอยู่ตรงนู้นแฟน
เหลือตรงนู้นต้นหนึ่ง
นี่ต้องถอนอะไรออกวะนี่
เนี่ยดูเห็ดมีเห็ดเนาะ
มีหลายต้นอยู่นะอย่างเงี้ย นี่ฉันถอนโดนมันหรือเปล่านี่มีหลายต้นอยู่นะ เนี่ย เป็นพวง
เดี๋ยวมันก็โต นี่ เยอะนะเนี่ย มะเขือพวงนะครับ
จ้ะ อันนี้มันอะไรคะ มันยังงอก
ใครเรียกอะ หาเห็ด
ฮะ
จะเจอเห็ดหรือเจองูวะเนี่ย
แล้วนี่มันอะไรมันไอ้นี่
เห็ดมันอาจจะงอกเนาะ มันตำโลงนะครับโดงมะพร้าว นี่มันเลื้อยนะ อุ้ย มันบ้านเขามั้งเนี่ยไม่ใช่บ้านเราเอ๊ะ ใช่บ้านเราเหรอ มันเลื้อยมาจากบ้านเรานะ ต้นกล้วยปลูกใหม่นะครับอ๋อนี่ดู เลื้อย ต้นอยู่แถวนี้แหละ วัวเรียกแล้วนะ ต้นกล้วย กะเพราเมื่อกี้นะ อ้าวลืมเอาจอบ กลับ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ อู้อะไรกัด พัสดุนะครับ ที่ส่งพัสดุ ตอนนี้ก็ รถขนส่งพวกเคอรี่พวกอะไร Shopee นะ จะมาส่ง เข้ามาทุกวันนะครับที่นี่ เพราะว่าแต่ก่อนอยู่นู่นก็เข้าไปทุกวันเหมือนกัน ทั้งสั่งอะไรทั้ง งานส่งซ่อมเนาะ นี่นะ โอเคกลับเข้าที่ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวมันงอกมันออกนะครับเดี๋ยว ให้ดู ไปถ่ายให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ ก็ มันไอตัวเมล็ดอะผม แช่น้ำไอชำไว้ในน้ำแล้วเนาะ คือมันเริ่มออก เริ่มออกหน่อ ออกยอดออกมานิดนึงนะครับ ผมก็เอาไปลงดินเนาะ นะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ ก็อยู่แบบชิลๆ บ้านก็ ห่างๆกันนะครับปลอดภัยค่อนข้างจะปลอดภัยกว่า โซน กรุงเทพนะครับ ที่นี่ไม่มีคนพลุกพล่าน ครับ เสียงนกเสียงไก่ในตอนเย็น นกเอี้ยงเต็ม ต้นไผ่เลย โอเคครับประมาณนี้นะครับ